โยคะนะไม่ค่อยกลัวเพราะว่าเขาบ่อย
แมทที่ฉันจะเอาคืนแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ท้อง พิลาทิสคือ control ทั้งตอนไปทั้งตอนกลับ อย่าแพ้
ขอโทษหัวเราะดังไปหน่อย
ท่าสองพี่เมย์รู้จักท่า plank เนาะคล้ายๆ plank โยคะนะครับแต่ว่าเราจะอยู่ที่ตำแหน่งเนี้ย
มือจะวางใต้หัวไหล่ตามเลยติด plank เลยมือแบบนี้นะให้ติดข้อมือแล้วก็ตั้งขาเป็น plank ออกแรงกล้ามเนื้อหลังแขน triceps กล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อหลังในหน้าท้องเป็น pike reverse สไลด์เข้ามาต้นเข่ายกเวลาลงก็ค่อยๆยืดหลังยืดคอพูดศีรษะไปหน้าห้อง
ดูง่ายเนาะ
แค่นี้นะแค่นี้นะ
แค่นี้นะโอ้แค่นี้นะ
หยอก
ขอขอดูนางหน่อยขอดูนางหน่อย
วางมือแบบนี้ได้แล้วเดินเท้าไปตั้งเท้า โอเค
ไหนลองดูซิแค่นี้นะ ไปหายใจออก เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะดีดีดีอยากให้ซูมกล้องจะเลยจะเห็นว่าแขนสั่นมากอารมณ์มาช้าๆโอเคเอาใหม่ เก็บคางคราวนี้ม้วนคอม้วนศีรษะเข้าไปหาขาลองดึงเข้ามาหาใกล้นิ้วเท้าที่สุดดีมาก feel บ้างนะท้อง
มาก
เนี่ยมันจะกระชับท้องแขนกล้ามเนื้อหลัง ชอบจังอาป้าครับม้วนตัวขึ้น
ปกติเวลาบอลสอนนักเรียนสิบที
แต่วันนี้ไม่ต้องถึง
พี่เมย์จะทำสัก
สิบทีไป
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
สี่ รู้สึกอะไรครับ
ท้อง
ตอบมานักเรียนรู้สึก
ไม่ไหวแล้ว
ท้องอ่ะขอที่นึง
อ้าวอ้าว
โอ๊ยแค่นี้นะแค่นี้นะ
แม่แม่แม่ต้องเข้าบ่อยๆนะแม่ อีกทีนึงอีกทีนึงให้อีกทีนึงให้ครบ
มันล้าจากเมื่อวาน
ไม่ไม่วันนี้วันใหม่ควรใหม่
ไม่ได้สิมันล้าอยู่อ่ะ
ไม่เกี่ยว คืนโอเค ลงมาช้า control พิลาทิสคือ control ทั้งตอนไปทั้งตอนกลับ วางเท้าลงอันนี้มันยากจริงนะ มันยากจริง
ฟิวมากตั้งแต่
ใช่ไหม
รอบแรกแล้วอะ
รอบแรกเออใช่
นี่ทำบ่อยๆนี้
หน้าท้องกระชับชัวร์
ขึ้นแล้วอะ
เอล เอส ต้องมา
เหนื่อย
เดี๋ยวท่าที่สาม
แมทที่ฉันจะเอาคืนแล้วตอนนี้ โอเค ทำให้ดูก่อนนะเราขากว้าง
กว้างประมาณสามเก้าเนาะพับตัวเลยก่อน วางมือลงพยายามยืดหลังยาวๆแล้วเดินมือไปด้านหลังงอข้อศอกกางศีรษะปักละกดมือแน่นๆเลยขย่งเท้าก่อนอย่าให้ศอกกลางนะ คิดถึง hip flexor คิดถึงก้นค่อยๆดันขึ้นไป
แล้วนั่งทำไปด้วยพูดไปด้วยได้ด้วย เหมือนเหมือนเคยทำมาแล้ว
ค้างไว้พอยเท้านี่พอเวลาจะลงกางขาก่อน
ตีลังกาขอไม่ วางเท้า
landing ช้าๆ
คุณครูคุณคุณครูแขนสั่นนะครับเมื่อกี้เห็น
สั่นจากเครื่องเมื่อกี้
อ่ะหลบไปอ่ะหลบไป
เท้าอย่างนี้
ใช่
เคยทำได้นะจริงๆสมัยฝึกโยคะบ่อย
เอาเท้าวางที่ mat ก่อนก็ได้นะเราค่อยแบบงอศอกมันจะได้ไม่ดื้นเท้าวางบน mat เลยโอเค
ไม่ฟังครูตะกี้
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เอ้ยได้อยู่อย่าห้ามศอกกลางนะ ก็สั่นอยู่นะ ค่อยๆค่ะ อ่ารวบค่ะ โถจับไม่ทันนะ
ขอใหม่ได้ปะ
ได้ได้
เจ็บใจ รู้สึกว่าเคยทำได้
น้องใจเย็นๆกดค้างอีกกดค้างอีกหากลางศีรษะให้เจอเอากลางศีรษะใช่พยายามกดค้างกลางศีรษะจะได้มาใจเย็นๆ control ดัน hip flexor ตรงนี้ขึ้นไป
อ่ะเอาขามาเอาขามาเอาขามาหาพี่นิดนึงเวลาจะลงกลางขาก่อนกลางขาก่อน
อย่าแพ้
ขอโทษหัวเราะดังไปหน่อยจริงๆแค่งงแหละจริงๆได้
เมื่อกี้จบไปแล้วสามท่าใช่ไหม
ใช่
อ๋อสามท่าเหรอแค่นี้
ไม่ไม่ไม่ยัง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 สองท่าค่ะแล้วสองท่าเหลือท่าหนึ่งมา
เรียกว่า standing mermaid.